สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คุยกับผณิชากรนะคะ วันนี้ก็ ภารกิจเร่งด่วนนะคะ อยากจะมาคุยให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของที่คนปราศัยกันนะคะ ว่าวาทกรรมต่างๆ คนดี คนชั่ว คนคอร์รัปชัน นโยบายต่างๆนะคะ ก็ฟังแล้วพิจารณาเอานะคะว่าคนที่พูดเนี่ยเป็น เอ่อ นักเลือกตั้งหรือว่าเป็นนักการเมืองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ เข้ากันมานานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดูด้วยว่าเขาทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศเราบ้างนะคะ แล้วก็ดูซิว่าคนที่พูดเนี่ยพูดอย่างหรือเปล่า พูดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็ เขาคอร์รัปชันหรือเปล่า เขาเล่นพวก เล่นพวกพ้องหรือเปล่า หรือว่ามีพลังอำนาจมืดจริงไหม การบริหารจัดจัดการต่างๆเนี่ย เอ่อกฎเกณฑ์ต่างๆที่ใช้นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ นี่คิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยนะคะ ที่จะทำให้ประเทศเราจริงๆแล้วเรา เอ่อ เรา move on นะคะ หมายความว่าเรา ถึงแม้ว่าเราจะติดลมเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็การเมืองมา แปด ปีใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราได้เข้ามาสู้กันถึงแม้ว่ากติกานะคะต่างๆ แต่คิดว่าการที่ไม่มีม สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ไม่มีการรัฐประหารเนี่ย ประเทศไทยจะ สามารถ ก้าวข้ามสู่ไม่ว่า เอ่อ ผลลัพธ์หรือว่ารูปแบบจะเป็นแบบไหนวิธีการจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าประเทศไทยจะก้าวข้ามสู่ เอ่อ ทศวรรษใหม่ ของประเทศที่กำลังเข้าสู่ประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะมี เอ่อ สิทธิ เสรีภาพนะคะในการออกเสียงของประชาชนในการรวมตัวกันยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอเมริกาเป็นต้นนะคะ ทีนี้ว่าของประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่เราจะมีความลักษณะความเหมือนเหมือนกับประเทศที่มีราชวงศ์ใช่ไหมคะ ทีนี้ การปรับปรุงหรือว่า เอ่อ ศตวรรษหรือว่ายุคอีล่านะคะของดิจิทัลนะคะแล้วก็ ก้าวข้ามสู่ เอ่อ ควอนตัมนะคะ มันจะทำให้ ตัวกันทุกคนนะคะนี่คิดว่ามันไม่มี เอ่อ ใครผิดใครถูกนะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการที่เราจะต้อง ปรับปรุงตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในประเทศนะคะ แล้วก็สถานการณ์ของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป เรื่องของทุนนิยมระบบเศรษฐกิจที่เข้ามาทำให้พฤติกรรมแล้วก็สังคมที่เราอยู่เนี่ยมีเรื่องของความรู้ความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ๆ เจเนอเรชันใหม่ๆที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมพิธีกรรมต่างๆเก่าๆเนี่ยมันจึงค่อยๆเสื่อมมนต์ขลังนะคะ แล้วก็ความเชื่อต่างๆอำนาจบารมีต่างๆนะคะ วันนี้นี่ก็ ลาไปก่อนชวนกัน